สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมือนี่ <coughs> ทีมงาน บ่าวลูกสองพาม่วนครับมือนี้มากินข้าวปลาอยู่เขื่อนลำปาวครับ <coughs> โอ้ ปลาตัวเป็นๆพี่น้องเลย นี่คือไม้ไม้สุดล้วนครับ มือนี้กุ๊กเข้า
โอ้แต่กิน
สร้างดีครับผม นี่
ยังดี
<laughs> บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้องโอ้ยฝุ่น มือนี้อยู่ อ่าคลองเชื่อมครับมือนี้คลองเชื่อม คลองเชื่อมทีมงานอยู่ฝั่งหนึ่งทั้งฝุ่นครับ พอได้กินพี่น้องบ้านเฮาคือน้ำเปล่ากำลังดังไฟอยู่ครับนี่ นี่ เอาฝากติดตามพี่น้องรอติดตามครับ
อันแนวแก่ข้าวห้องบ่มีหวัง
ไม่แก้ข้าวเหรอ เอา เอาครับผม ตอนนี้ก็ก้อยเลี้ยวแล้วครับผม โย่ยกโชว์นะครับ นี่
โอ้ยมันตีตากู
นี่ครับปิ้งปลาร่วมมิตรครับ ปลาเกปลานิ่นเกลือน้ำเปล่าเฮาครับ อ่าสดๆร้อนๆครับขึ้นจากเขื่อนเลยครับก้อยปลาพี่น้อง ครบทีมครับผม
มีควันปะ
บรรยากาศ หากินตามมาดูครับพี่น้อง วันว่างเขาก็มาสินะครับ สวัสดีครับเอส เฮ้ยหนุ่มเอสนี่ <laughs> จับเต้นอยู่ครับจับเต้นอยู่
เจ็ดข้องปากไปคณะ
เต้นห้าง
เจ็ดข้องเปล่า นี่ว่า
กำลังเตรียมผ้าครับ อาจารย์บอกกำลังหาแนวมาตอกเต้นอยู่พี่น้อง <laughs> ร่มแห้งครับ รุ่นรักหนึ่งไปดึงทั้งลงบอล พูดถึงไกลๆมันก็ได้ เออดึง ดึงที่ไหนมันเลย
เจ้าบอกนี่ ไปได้ ดูวะ คัก
อยู่แล้วทำร่มมันไปเลยเนี่ย นอรักหนึ่งเลยพี่น้อง
นักนี่เลย
มันจะทับ
บ่ว่างมันเก่าไหมครับรักรักเป๊กอยู่พุ่นเออว่างมันเก่ารักเป๊กไว้พุ่น
ว่า มันบอกโอ้ไม่
โอ้ยไม่กูไปหอดเนี่ยแล้ว
คือเขาฟันอยู่มันซอกับบ่นะ
มุมพุ่นเลยว่าล่มมั่งทีเดียว ล่มเปลี่ยนทาง เรียกมาทางพี่
เขาเจ้ามาแต่ไหนวะ เขาเจ้ามาความเข้าเลย
ตองเสียงอะไรเปล่าตอกเสียงลมยังพุ่น เออ พี่หิวเขาอะ <laughs> ยันว่าได้ปลาเตียวเตียว
แต่ว่าน้องหลังมาก
ก็ถือว่าบ่พลาดครับมื้อนี้พี่น้องได้กินอยู่ครับ
เขาดีอยู่เด้
ย่ำ ย่ำย่ำได้ปลาย่ำตกปลาขึ้นย่ำมันตึกแหหมู่นี่บ่มีผู้ถือกล้องให้ครับก็เลยบ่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 ได้เห็น
เจ้าหวังวะ
ย่ำเอาปลาขึ้นครับ นี่ก็เฮาได้เห็นแล้วกินแล้วครับผม
ไปทางไทย ไว้เลยฮะ
ปล่อยปล่อยปล่อยเขามานั่ง ตก
เอา
เนาะ
ผมมาเฮามานี่
นี่เราจะลงมาทางนี้เหรอทางนี้ว่าดึงไปทางนั้นปะ
เอาแล้วครับไป
กูเนี่ยกูเนี่ยกูเนี่ย เสือขากล้องเสือขากล้องมึงอ่ะ เออมึงใหญ่
จะไปซื้อค้ากล้องแล้วมา
อ๋อ เอาหามเก็บของ นี่ก็เปิดได้ไม่ออกเป็นที่หน่อย
นี่นะมา ต่อ ต่อนี่กันแล้ววะ กวดน้ำไอ้คุณที่กวดอะเก็บไปเด้อ เดี๋ยวไปดังไฟตรงนี้
ลูกคนนั่งไม่ ว้าว
นะครับพี่นะเดี๋ยว
ซึ่งแดดแหลมก็ได้พี่น้องเลย
นับบอกกัน นี่ทีไปออกเดินซ้ายบ่
ทีมงาน ร้านพวกพันที่ได้เดินซ้ายวุครับผู้หูรอติดตามครับ ดวงดีก็จะได้ออกก็จะได้ เอาลงในช่วงวันนี้ครับ
บวกบวกค่ายใหญ่น้ำได้ไหมล่ะ เดี๋ยวว่ามันเสีย
ครับลูกแกว่ามึงแสนนะครับเนาะได้ไงของเฮานะครับเนาะ มามาพี่น้องมา ไหนก็ ปั่นหอยคนนี้ด้วย ปั่นเฮา
ไปแม่ เอาเบาไป เอาไปสูง
ข้างล่าง
มันจะได้ป่าไปกินแล้ว
อืมกล้องเปลี่ยนทาง มา เห็นบ่